ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โคกหนองนาโมเดลนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชม สักหน่อยนึง เพราะว่าแวะมาเอาปั๊มสูบน้ำ อยู่ใกล้บ้านเนินคุณทานี่แหละครับ ใกล้สวนผมเลยใกล้สวนพ่อเลยใกล้นาพ่อเลย ศูนย์การเรียนรู้หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง บ้านเนินคุณทา นี่ฮะยาวไปนู่น แล้วมันก็มีสระ มีสระ มีฟาร์มปศุสัตว์อยู่ฝั่งนู้นครับ อันนี้คร่าวๆก่อนเนาะ ครับ อันนี้เลี้ยงปลา